เมื่อพี่ใบาพาเจาออดูเอลซ่าไปดูซิว่าอาการหลังดูจบจะเป็นยังไง,างกา็้องเพลงลั่นบ้านไปเลยสิคะว้าวสวยมากเอาแต่งตัวเอาแต่งตัวก่อนเายังไม่แต่งตัวเลยเแต่งตัวแล้วยังไปแต่งตัวให้แบบมาดูก่อนแล้วแต่งตัวทำาไง ตอน <illas> ตอน,อน, ina, อนีน้นาก็แต่งตัวเป็นเอลซ่าค่ะทุกคนเจิดแล้วเจดแล้วเหรอเกิดแลว โอ้โหกระทืบเท้าด้วยโอ้โหกระทืบเท้าด้วยไอเจ้าตัวอลไรของเราก็ร้องเพลงไม่หยุดเลยจ้าเสียงใสมากล่าสุดบอกหม่ามาเป็นอันนาให้อ๋อหน่อย End of night เอาค่เอาร้องเพลง Let It Go ให้หม่าฟังหน่อยได้ไหมว้าวสวยจังลูกอูเพลงน้ำแข็งเพลน้ำแข็ง ใส่น้ำแข็งโอเคอ่าโอเคอออออนี่แหละทุกคนล่าสุดพี่ใบก็ไม่ใช่แม่ละล่าสุดเป็นเพื่อนเล่นนางแล,ล้วจ้ะไนร้องเพลงติ๊ย้า<อ><ะ>